ดานเมสเล่นยากหรอวะเห็นเนเตอร์เล่น
อัพขวาด้วยอีสัตว์
ยากนะ ถามยองดิยองมาดำเลนเล่นยากปะล่ะ
โอ้ยง่ายจะตาย
หนีมึงยังบ่นเลยควรจะเป็นสามหน้ากาก
ถอดหน้ากาก
ไม่มอง
สามหน้ากากอะไรกู18มงกุฎ
แบบบุกุด
เออใช่ ได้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 อยู่ได้อยู่แบบมงกุฎ
<laughs>
แบบบุกุด
สามหน้ากากอะไรวะ
กูร้อนครับกูร้อนกูร้อนจะตาย
แต่ แต่ ไอยอง18มงกุฎเธอแต่อาร์ตสองเขาขอบคุณครับ
สองเขา
โอ้โหเออ
หน้าบื้อบื้อแดกหญ้า
อ๋อใช่สองเขาที่เป็นภูเขาอะ
ตัวดำๆชอบเล่นโคลนสะบัดหางปัดแมลงตกตูด
ไอเต้ยเลยไอเต้ยเลย ชี้ชี้เต้ยเลย
ว้าว
ชี้เต้ยเลยไอเต้ยมันชอบแดกหญ้าเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยอาชอบขุดทองในแบบนี้ใช่ปะ
อุ้ยไออาร์ตเซียนนะแบบเนี้ยคุณทองเก่ง
พ่อมึงอะ
ว่าไงว่าไง
ทอง
รู้จักชื่อผมด้วยเหรอ
เออกะจะเอาหนวดเขียวมาแล้วแต่ว่าหนวด
คนเมื่อกี้หรือเปล่าบอกว่าไงคนเมื่อกี้
ใช่
เออน่าคนเด็กเมื่อกี้แล้วนะ
อ่าทำไมต้องมายุ่งกับกู
โอ้ย กูสงสารเขาอ่ะไอ้เคียมึง
กูเห็นรอยเท้าแวบๆเธอคือใครคน
สงสารพี่เลย เฮ้ ย
หรือเปล่า
กูอะกูอะกูอะ
ว้าวเปิร์ห้ามข้ามหน้าต่างมาเลยดิกู
เปิดเกมมากูโดนแล้ว แบ็คเองอ๋อคุณแต่จำไม่ได้หรอก
มีพี่เปิร์อยู่
กูเป็นงั้นแหละ
เอาไปไหนแล้ววะผมไม่ได้เล่นน้ำ ลืมก่อน
จำไม่ได้หรอกข้าพเจ้า
โอ้มีการลากมาหากูด้วย
ใครล่ากมาวะ
โอ้โหฮันโอ้โหลุงนี้เอาลุงนี้เอาแจ็คธรรมดาตัวแม่งโคตรสูงมองฮันเอ้ยมองเซิร์ฟโคตรยาก
อืมเกือบโดน
โอ้ยตีหมอกไม่โดนด้วย
มันจะเล่นเหลี่ยมนะ
ไปไหนแล้ววะ
กู
ไปไหนแล้ววะ โอเควิ่งสีม่วงเอา
เอ้าอยู่ๆก็หลุดแบบงงๆ
หัวร้อนละเอาเปิดข้ามแล้วไม่ต้องกลับ
ดอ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 
หมอกนั่นไงกูว่าแล้วกูเดาถูก
โอ้
ว้าววิ่งไปเลยเดี๋ยวตามหมอกจะได้วิ่งไวขึ้น
ไอ้เต้ยโดนไหนวะ
หมอกนี่ที่คนแก่เขามีบนผมอะ
งอก
คนละงอ
งอ
พ่อแม่มึงก็มีไม่ใช่
ไม่มีไอ้ควาย
ถั่วงอก
อ๋อนั่นใช่แม่อาร์ตปะ
แม่มึงอะไอ้ควาย
แม่อาร์ตยอมผมสีแดงแป๊ดอะแม่อาร์ตอะ
โอ้โหแม่มึงทั้งนั้นเลย
อีฮักล็อกเกอร์เหรอ
ตอนนั้นเห็นแม่อาร์ตแถวรัชดาด้วยวะไปทำอะไร
อะไร อะไรอ่ะ
อุ้ยแรงว่ะแถวรัชดา
เออ แต่มึงก็ลูกกะหรี่
ราคา5 บาท
โอเคครับผม
ราคา5 บาทครับ
ราคาเท่ามึงอะไอ้
ข้ามมาข้ามมา
อ่าแมลงมาช่วยแล้ว
ไม่ได้จำมันถ้าจำไม่ผิดนี่บุรุษไปรษณีย์มันช่วยเพื่อนได้ใช่ไหม
โนช่วยไม่ได้
มันวิ่งไปไหนวะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย
ซันสแน็ค ซันสแน็คถูกใจสิ่งนี้
มันคืออะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย
มันคือแมลงทอด
ว่ามันตีแมลงกูมันตีแมลงกู
อะไรวะ
<laughs>
งงเลยเมื่อกี้เอาใครวะเอาใครของเท้าน่ะ
เต้หลุดไอ้เต้หลุดเลย
เดี๋ยวพาคนนี้กลับบ้านก่อน
อุ้ยน้ำโดน
เต้มาเต้มา
เดี๋ยว พาน้องกลับบ้านก่อน
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
อยู่ๆก็หลุด
ไปไหนจ้า
ไอ้อ้ำจุกอยู่เหรอ
โอ้ยเชี่ยฟาร์มออกเปล่า
เออ เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
เดี๋ยวกูส่งมาแพ้อ้ำ
เดี๋ยวกูไปช่วย
ช่วยทำให้มันตาย
ใช่ช่วยให้มันตายไวขึ้น
โอ้ โอ้โคตรเกลียดเลยโคตรเกลียดเลยถ้ำทองเนี่ยไออาร์ตชอบขุดทองไม่ค่อยชอบเลย
ผัด
มึงอ่ะคุณลูกกะหรี่นะ
แล้วมึงรู้เหรอคืออะไรอ้ำรู้ความหมายเหรอ
เออ
น่ะมึงไม่รู้แล้วมึงไปด่าเขาได้ไง
แม่อาร์ตนี่ชอบกินอาหารมีทุกวันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมา
เขามาแล้วเขา
ไอ้
แรงมาแรง
มาเขามา
มามึงอ่ะทั้งนั้นเลย
เต้ยเต้ยเขามาเขามาเขามาเขา
โคตรเกลียดเลยแมลง
มาแล้วเหรอ
มาแจ็คเขามาแจ็คมาแจ็คมา
กำแพงโอ้โห
มันล่องหนอยู่อะมองไม่ค่อยเห็น
ไม่ชนะเว้ย
มันล่องหนอยู่มันล่องหน
นะตากูไม่ค่อยดี
รู้สึกว่าเริ่มหัวร้อนแล้วไม่ได้เปิดพัดลมอ่ะโคตรหัวร้อนเลยเดี๋ยว
ไปแล้วใส่บัฟ ใส่บัฟให้ใส่บัฟ
ไม่ไหวแล้วเอาไปหาพัดลมก่อน
ใส่บัฟให้ตัวเองแป๊บ
กูจะร้อนตายแล้ว
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
ไปไหนแล้ววะมองไม่เห็น ใช่ตรงนี้ปะวะ
อืม
แม่ skin อย่างสวยเลยแต่เล่น หมายกูเนี่ย เติมไปทำไมวะเนี่ย
มันง้างตีอะไรกันวะ
8,000 9,000เนี่ย เออว่ะเดี๋ยวค่อยเติมไอเดนดีกว่าเหลืออีก140สะท้อนก็ได้นักสืบสีทองละเดี๋ยวหาย
เฮ้ย what the fuck
อย่าจุดนะมึงอย่าจุดนะมึงอย่าจุดนะ
เฮ้ย ไป let's go พี่ยอง
ตาแดงนี่กูกรี๊ดนะกูบอกก่อน
วันถามหา
พี่ยองพามาตรงนี้ทำไมวะ
ของนะจ๊ะ เฮ้ยเกือบ
พามาทำไมวะ
มาดูทองไง
ตรงนี้เอาอูฉามาดีกว่า อุ้ยเกือบโดน
มันจะมีตัวหนึ่งด้วยนี่ที่อยู่ใน
โต
ถ้ำเนี่ยแล้วมันคอยแบบก่อกวนเราอะ
It's me อ๋อใช่แม่อาร์ตวะ
แม่มึงไงควาย เด็กยังเอออะ
แม่อาติดทำท้องอะ
เออ
แล้วก็โดนขุดไปด้วยเพราะเขากลัวท้อง
เด็กแม่งยังเอออะ
เอ้าด่า
อย่างเช่นใน
โหนะ
กูเด็กเหรอ
มอสอะ
โหนักสำรวจแม่ง
อย่างเช่นในมอสเลยคนแรก
โหนักสำรวจแม่งเจริญ เฮ้ยมันรอดได้ไงวะนักสำรวจ
อย่างเช่นใน
ข้างล่างไม่มีเครื่องปั่นเลยวะไปไปขึ้นขึ้น
โคตรแหลกเลยเครื่องเนี่ย
เครื่องกาก
ขึ้นขึ้น
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
โอ้มึงเสือกเคี้ยอะไรวะ
เครื่องกากเกินเนี่ย
เอ้ามึงเสือกเคี้ยอะไรใช่เครื่องแม่มึงเหรอเอ๊ะ
เครื่องแม่มึงไง <laughs>
อะไรวะ
อ๋อเครื่องแม่มึง
กูที่งงกับสิ่ง
อะไรอะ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 อะไร
โอ้เขาจุกกันอยู่ตรงนี้หรอกเหรอ
กูรอให้แม่งล้มไม้หน้ากูอยู่ตั้งนานเนี่ย เตรียมใจพร้อมแล้วแม่งไม่ล้มสักที เอ้ย มาอีกแล้วไอ้เฮียยอง
<laughs>
โอ้ฮันโดนบูลลี่ครับโอ้ฮันโดนบูลลี่โอ้เจไม่ยุติธรรม
บูลลี่นี่ที่มันเป็น สิ่งที่ห้ามนักเรียนสูบอะ
อัมบุรี
ฮะน่ามันบูลลี่
ใครจุกอยู่หรือเปล่า จะส่งบัฟไปให้
อ้ำ อ้ำอ้ำจุกอยู่กู
อ้าวเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเหตุการณ์อยู่
นี่ไงแม่เจอแม่อาร์ตแล้วเนี่ยเป็น
แม่มึงไงแม่มึงไงโง่
คล้ายๆเพชรเลยว่ะ
อ้าวอ้ำหลุดแล้วอ่ะอ้ำไม่โดนไล่แล้ว
เนี่ยเป็นสีทองเนี่ยกำลังขุดทองเนี่ย
อาร์ตโดนไล่แทน
โอ้โหเด็กน้อยเฮีย
เครื่องพร้อมเครื่องพร้อมแล้วเครื่องพร้อมแล้ว
ปากดีเด็กน้อยปากดี
พอกูไม่ไหวแล้ว โอ้ยอมแพ้ยอมแพ้โอ้โหจุดร้อนตายเลย
อ้ำมาอ้ำมาอ้ำมา
ไม่มี ไม่มีอารมณ์เล่นร้อนร้อน อยากเปิดแอร์แต่แม่ไม่ให้เปิดอะไรวะเนี่ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนกูจะพูดชื่อแทรกขึ้นมาทันที
เฮ้ยเดี๋ยว
เอเอเอ
อ๋อใช่อีเอปารีนาปะ
เฮ้ยอย่าแตะเครื่องนะเครื่องพร้อมแล้วอย่าแตะเครื่องนะ
เออพี่กูตั้งพี่มีตั้งชื่อให้ว่าอีเอ๋อเว้ยเพราะว่ามันบอกว่าใส่ชุดว่ายน้ำในทะเลอะคือการเลือก ล่วงละเมิดทางเพศ คนเอ๋อ
อะไรวะใส่ชุดว่ายน้ำที่ทะเลแล้วก็ล่วงลงมาทางเพศ
ที่มันด่าบุ๋มไง
ที่มันด่าผม
อ๋อ
เฮี้ยมากเลย
กูว่าจุดเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวไม่มี
เฮดพีดีจ้าเฉย
ไอ้เหี้ยคาบอย
คนโดนไล่
ไออาร์ตจุกเหรอ
ฝีมือกูเริ่มกลับมาแล้วไอ้เหี้ยกูเปิดแอร์น่ะ
เออ ฝีมือกากา
โอเมยมูชินเดอ
อ่ะ ส่งหมาไปแล้ว
ลองจุดเครื่องดูดิคาบอยเป็นศพแน่
อะไรอะ
ส่งหมาไปแล้วไม่รู้จะไปช่วยทันเปล่า
คาร์บอนมันปล่อยมันตายก็ได้คาร์บอนมันไม่ได้เอาทำ เอ้ยไม่ได้เอาลูกเองไม่ได้เอาขวาน
เออปล่อยอาร์ตตายปล่อยอาร์ตตายดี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 เลยดี
แต่ไงมันก็ไก่เกินไง
เฮ้ยทำไมหมามันไม่ยอมไปส่งวะ
โอ้ยสัตว์ไม่ได้เล่นฮันนานอย่าทำพูดไอเด็กเป็ด
มันไกลไงกำลังไปอ่ะ
ไก่เกินไง
ขึ้นจังวะ
ไม่คือกูเห็นหมากูวิ่งไปวิ่งมา มันไม่ยอมลงไปหาอาร์ตชั้นใต้ดินอ่ะ
แสดงว่า
กูเริ่มหัวร้อนแล้วไอ้สัตว์
มันลงไปไม่ได้ไงแสดงว่ามันลงไปไม่ได้
เริ่มหัวร้อนแล้ว
มีไก่ตัวหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตามกูเว้ย
อ๋อใช่แม่มึงปะ
แม่มึงไงทั้งนั้นเลย
จุ๊บจุ๊บ
กุ๊กกุ๊กคนชอบ
อะไรอ่ะเออ
นี่อะไร
ไออาร์ต
ไก่ไก่ไก่ปล่อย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 ให้กูตายเลยไม่อะไร
ไอยองอย่าช่วยนะเอ้ย
ไอ้อ้ำมันเฝ้าเครื่องอ่ะ
ไก่ไก่มันเฝ้ากูปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยให้ไก่มันเฝ้ากูเลย
อ้ำไม่จุดนะอ้ำจุด
ปล่อยให้ไก่
อ้ำ
เครื่อง
ปล่อย
อย่าจุดนะอย่าจุดอย่าเพิ่งจุดก็ได้เดี๋ยวกูช่วยเอง
เลย
กูมี
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องโนโน่หนู
ไอ้ ไอ้ไก่เฝ้าไอ้ไก่เฝ้า
แล้วใครมันไม่ปั่นไฟเลยวะ
ไอ้ไก่เฝ้าไอ้ไก่เฝ้า
กูยืนรอประตูจนอีกาแดกหัวกูแล้วเนี่ย
ไก่พ่อ
มีการแหลกหัวกู
แม่ง
ไก่สกินสวนเล่นงูไง
เรียบร้อยแล้ว
ไก่พ่อมึงกับแม่มึงแดกอาหารเม็ดเหรอไอ้สัส
คือสกินสวนเล่นงู
อ้ำก็อีกาแดกหัวแล้วเนี่ย
เอ้าหมากูมันบอกว่ามันหยุดส่งเพราะมันเหนื่อยอย่างนี้ก็ได้วะ
สกินทองโง่
ได้เหรอวะ
โอ้พอมาช่วยคาร์บอยนะกูไม่ ร้อนเอครับเอ
ๆปล่อยไม่เสร็จเลยปล่อยไม่เสร็จเลย
กูปล่อยจริงๆแล้วกูไม่ไหวแล้วร้อนชิบหายน่ะ พักพักพักพอพักพัก
พักนี่ที่เป็น ไม่ได้เลยพอแล้ว
ฟักทอง
อ๋อใช่ใช่พักสภาวะ
พอพอเฮ้ยไอ้เหี้ย
ฟักทอง
โอเคแรงกลับมาละ เออผ้าห่มกูโคตรโอ้ผ้าห่มกูโคตรเย็นเลยกูห่มทั้งตัวเลยเย่โอ้โหร้อนกว่าเดิมโอ้โหร้อน
ฟักทอง ทองคำ
ระวังมีท็อกระวังมีท็อกอยู่ข้างในนั้นนะ
ร้อนร้อน อ๋อ
มันจุกกันอยู่ตรงไหน
โอ้ยเอ๋ย พี่ปาหมอกแม่นนะน้อง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โดนแล้วมึง
จุดซีอ๋อ
ปล่อยปล่อยปล่อย ให้กูตายเลยปล่อย
Say goodbye ครับพี่
โอ้
ปล่อยปล่อยให้กูตายเลย
แล้วแม่ก็เสือกจุด
เย้มีตาแดงโผล่มาด้วยว่ะ
จุด
คุณ
เชี่ยมาก
ไก่ไก่มันเฝ้าไก่มันเฝ้าไก่เฝ้า ไก่เฝ้าแน่
อาร์ต
เอ้าไอ้เหี้ยคาวบอยเข้าเฟส2ไม่ใช่เหรอวะ
เกลียดมึงว่ะ ไอ้
เฮ้ย
ประตู
กูไม่ช่วย
โนวันนะ
อยู่ทางนี้
ช่างแม่งมัน
เฮ้ยระวังนะเฮ้ย
อ้ำ
แถมปลาหมอกแม่นด้วยนะจ๊ะ
กูไม่ช่วย ปล่อยแม่งมัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปล่อยอาร์ตตายไป
ยังไงยังไงเราก็ชนะอยู่ดีไปเลยไปเลย
เออไปเถอะ
อ้ำวิ่งไปไหนประตูอยู่นี่
ขี้เกียจละเอาไอ้เหี้ยอาร์ตคนเดียวพอ
อะไรอะไรอะไร
เอ้าไอ้อ้ำเออ
อะไร
ว้าย
อย่างน้อยกูก็รอดกันหมดอ่ะ
เอ้าอยู่นี่เหรอ
ก็ชนะกันหมดอ่ะเอาดิ
เออช่างแม่งเถอะบอก
เต้ย อยู่
ฮะ
กูพอ
ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เปิดประตูอยู่
ไปเลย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 
โอเค
เอ้ยมันยังโง่อยู่ด้านบนเว้ยมันยังโง่อยู่ด้านบน
พอพอพอพักพักพัก พอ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 
ยอมแพ้
<laughs> มันยังโง่อยู่ด้านบน
ยอมแพ้
มันจะเอาไอ้อาร์ตคนเดียวอ่ะ
พอร้อน ร้อน เข้าใจหน่อยเถอะเข้าใจคนร้อนไหม
<laughs> ชนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ชนะ เออ
ร้อนแม่งประสิทธิภาพในการเล่นเท่ากับต่ำลง50 ล้านเปอร์เซ็นต์
กูก็เป็นนะเวลาแบบเดินเดินไปเล่นไปอ่ะโอ้โหเหี้ยกูกากลงแบบ
เครื่องมึงกากไง
คือสมองไม่ได้รับสั่งขนาดนั้นไอ้เหี้ย
มาสร้างห้องเล่นกัน
พอ
กากไง
เอา ขอชิบอดขอ ไอ้เหี้ยกูพูดสักทีขอเซอร์ ขอ
อ่ะ
กูขอแม่เปิด
อ๋อมอมอจะเป็น
แอร์ไม่ไหวแล้วจะร้อนตายแล้ว
เฮ้ยอาร์ตเป็นคิวอ่ะอ่ะดิ
ไม่ไม่ไม่กูไม่เล่นกูไม่ถนัด
กำลังจะกลายเป็นโรคพิษสุนัขบ้าแล้วนะ
เอ้ยกูไม่เล่นด้วย
เต้ยห้ามเป็นนะเต้ยมันเป็นแล้วมึง
เออใช่เต้ยเป็นนะ
หรือมึงจะให้ยองเป็น
จะกลายเป็นโรคพิษสุนัขบ้าแล้วเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวกูผู้ชมดีๆแล้วกัน
พ่อมึงกะเต้ยถูกบายไอ้สัตว์
ไม่อยากเล่นเลยไอ้เหี้ย
ยองบินเล่นตัวแรกเลยยองบินเล่นตัวแรกเลย
เออ แง่ งอแง่งอแง่
ให้พวกกูเลือกเว้ยให้พวกกูเลือกเว้ยมึงเล่นตัวแรกเลยพี่ยอง
แหม
แล้วไม่เอาระบบแบนตัวเหรอวะเออช่างแม่ง
น่าหีจังเลย เออไม่ทันละ
เออเออเออ
กูเพลียกูเพลียกูเพลียไอ้สัส
แบบอะไรอ่ะทำทอง
ทำทองอีกอะไอ้สัตว์
เออดาบเหี้ยนี่อีกแล้ว
เฮ้ยทำทอง
เปลี่ยนปะเปลี่ยนได้ไหมไอ้สัตว์เกลียดจริงๆเลย
อ๋อแม่อาร์ตกำลังขุดทองใช่ไหมเดี๋ยวไปรบกวนเข้าใจ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
มึงเข้าไป
อะไร
อยากสวดพระอภิธรรมไหม
มึงอาจจะเจอไอ้ท็อปขวางไว้ไอ้สวดเหรอ
เออใช่ใช่ท็อปท็อปท็อปมันขวางไว้ไง
ไอ้สัส
อยากสวดพระอภิธรรมไหม
อ้อ อ้ออ้อ
ไปสวด อะไรแม่มนะอภิธรรมอ่ะ
เออ
โอ้แม่งโคตรโคตรโคตรเคี้ยเลยนะอีฟถูกเนื้อ ปอกแม่งใช้ได้แค่4 ครั้งเตือนพรญาติโยม
เออเกินไง
ไม่งั้นเกมนี้ก็จะกลายเป็น
คือมันก็เกินไปปะวะ
เกมซื้อวิ่งล่าฮันอะไรเหี้ย
เปิดวิ่งมากันกูขำ เฮ้ยอ้ามขอดู skin หน่อยเอ้ยไม่ใช่
แม่ไข่ต้มได้ยังกี่นาทีเนี่ย
จับมาอีเถอะ
อันนี้กี่นาที ไม่นับอีกแล้วพ่อเอ้ย
ไม่ไหวแล้วขอแม่เปิดแอร์
ขอทราบชื่อด้วยครับ
อี
โชคดีน้องไม่อยู่
เออน้องไม่อยู่พอดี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 
ทุกคนตอนนี้เหรอเป็นภาระทุกคนเอง
อี
พอเถอะแค่อาร์ตก็เป็นภาระให้กับทีมพวกแม่งพอแล้ว
จะเป็นภาระเดี๋ยวเป็นภาระทุกคนเองดีเราจะเป็นภาระทุกคน
มอสอย่าเลยแค่อาร์ตก็เป็นภาระให้กับทีมพอแล้ว
เออ แค่อาร์ตกูก็หนักใจแล้ว
กู
โอ้โหผมก็จูเก่ง
ไม่เล่นหรอก
โอ้โหดูถูก
พิงเต็ดมันถอดรหัสช้าปะวะ
ไม่ไม่ไม่ถอดรหัสมันไม่ช้าละ
ตกกะปิใช่ไหม
เฮ้ยเฮียพ่อมึงอ่ะ
ปกติปกติปกติ
ตัวอะไร
พ่อมึงตายเหรอพ่อมึงตายเหรอพ่อมึงตายเหรอเปลี่ยนสลับ
ตัวอะไร
ไม่รู้
เอ้าหน้าตาเป็นไง อ๋อ
เด็กเปรตอ่ะ
แม่งูแม่งู
เค มาเจอกูก่อนเลยว่ะ
ตอนแรกกะว่าจะตีเธอช็อกใช่ไหม
ยองบิน ยองบินอย่ามาไล่กูเลยยองบินเชื่อกู ไปไล่คนอื่นเถอะ เฮ้ย
มันนี่
ฮะ
มีเด็กงงมีเด็กงง
สวย
กูหลอนแล้วอ่ะพี่ยอง
อีเก๋มันทำให้ช่องเล็กลงไปได้
ปล่อยกูออกไปเถอะยองบิน
กูปาหิมะเล่นเลย
ผ่านไฟเฮ้อะ ไทยกี่โมงที่ไทย สองทุ่มครึ่ง
ไอ้เหี้ยยองบินไอ้สัสมึงจะตามกูหาแม่มึงเหรอ
กูไม่ได้ตาม
ด่านนี้ แม่งูเสียเปรียบไอ้เหี้ยปั่นไฟเฮ้อะเร็วๆ
ด่านนี้กูเสียเปรียบเหรอ
เมื่อกี้
ขับเรียน
ก็เสียนะกว่ามึงจะเดินมาถึงชั้นล่างอีก
เฮ้ยหวัดดีแม่งูไม่เห็นกูเนี่ยหลังมือมึงตาบอดหรือมึงตาถั่วมึงแดกถั่ว
ใช่แล้ว
เฮ้ยยองบิน
แดกถั่วรุ่นไหนเนี่ยแดกถั่วรุ่นไหนเนี่ยเนาะ
กูไม่ได้ตาม
กูเห็นมึง
อาร์ตมึงดูก่อน
กูบอกกูไม่ได้ตาม
มึงจะถ้าไอ้ตัวที่มันตามมึงอะมันไม่มีไฟแดงอะแปลว่าไอ้ยองไม่ได้คุมอยู่ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเต้ยมันตามกูมาแล้วอ่ะ
น้องแดกถั่ว น้องยองแดกถั่วรุ่นไหนครับ
มันไล่ไอ้อ้ำอยู่มึงงงมะเนี่ย
ฮิวกูทีฮิวกูที
เฮ้ยอย่าลากมาดิเฮ้ย
ปั่นไฟก่อน
นี่
กูบอกว่ากูไม่ได้ตามอีควาย
ไอ้เหี้ยเป็นภาพหลอนอ่ะ
มันไม่ใช่ภาพหลอนโอ้ย
ไอ้เหี้ยโง่
เอาใครอยู่ด้านล่างวะ
ไอ้เหี้ยนี่เราอะ
มันมาก็วิ่งเข้าประตูวาร์ปกูจบวาร์ปไปด้านบนเลย
ไปไหมไปบนเลยไหม
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออ
กูไปเช็คก่อน
ไปบนเลยไหม กูเช็คเอง
อยู่ปะ
ไม่อยู่
อยู่นะ
คอบอยแม่งเล่นหัว
อามแตกไปช่วยอ้ามคนหนึ่งอาร์ตมึงต้องไป
อยู่ด้านไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยก็ลุกเก้าอี้ไม่ต้องห่วงเนาะ
โอ้โหไอ้อ้ำอยู่โคตรไกลเฮียให้กูไปช่วยไงเนี่ย
กูโดนเปิดออร่า
กูเพิ่งรู้ว่า เออเฮียเพิ่งสังเกตพี่เต้ยแม่งใช้นักบวชหญิง
โอ้ย เอื้อ
เอ้ยกูไว้ใจยังไงให้อาร์ตไปช่วยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็อย่างนั้นมันก็แลกกันใน ไม่ใครมาหากูวะ
โง่อะไรวะเนี่ยน้องอาร์ตน้องอาร์ตอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้โหแตกสอง
อย่างนั้นก็ดีกว่า โอ้ออร่า
มึงเต็มไหมเนี่ยไอ้เฮียอาร์ต
อะไรของมึงอ่ะ
ไม่ได้
คือมึงเล่นเก่งมากมั้งไอ้ควาย
กูก็เก่งอ่ะเนี่ยอัดหน้ามึงทีสัส
พวกกูไม่เก่งไอดินนะ เออ อย่าเออสิครับอย่าเออสิ
ไม่ได้เออ
เดี๋ยวว่าอยากให้กูพูดว่าอีนั่นไหม
ทำไม
อีอะไรอะหลายอีจัง
<laughs> มีอยู่ก็รู้อยู่ใช่ไหมอะไรอ่ะ
ใช่อีปารีนาปะ
อีอีไอสัตว์
รีบไปเหี้ย
อีอีไง
ไปอยู่รีบไป
จบเปล่า อีอีไงตัวแรกเลยอ่ะ เอาแล้วทำไมกูขึ้นข้างบนไม่ได้อ๋อโอเค
กูก็ช่วยเพื่อนได้ไม่เหมือนมึงอะ
เอาเหรอเอาเหรอกูไม่เก่งกูก็ไม่เก่งไงแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไม
เอาเชือกมาทำเหี้ยอะไร แล้วมึงเอาเชือกมาทำเหี้ยอะไรวะ
แล้วทำไมอ่ะ ก็สิทธิ์กูไงกูเลือกได้ ไม่เหมือนมึงไงเก่งด่าเก่งอย่างเดียวเลยแค่เนี้ย
กูผิดอะไรวะ
มันฟังกระฝาก มาแล้ว
โอ้มาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแทงให้หนุ่ม
ห้องเป็นนักวางปีเปอร์เหรอ
รีบไป
บ้านกูรวยอะพอดี
แทงให้อยู่แทงให้อยู่รีบไปรีบไป
บ้านปลูกปีเปอร์
เออไป
ให้แน่ใจว่าปีเปอร์หรือกันชู
อ๋อกัญชาปะ โอ้เฮียไม่ลงไม่ได้
รับแอดที รับแอดทีอ้ำ รับที
พี่เต้ยกูควรรับ
ห้องสอนให้รับตรงนั้นเหรออ้ำ
โอ เอาพี่เต้ยมาชุบหน่อยพี่เต้ย
อยู่ไหน
โอ้เฮีย
โอ้โหชั้นล่าง
โอ้ โอ้ อ้ำตายชิบหายแล้วกูฟื้น
เอ๊ะหมูขึ้น
ไอ้อีเก๋ปั๊มอะไรอยู่
นี่มันแมวอ้วนหรือมันตัวอะไรอะเมื่อกี้
นี่คือปลาฉลามไหม
อ่า
เนาะ
จริง
แต่โคตรชอบปลาแเลยอ่ะ นี่
แหวบ
จะเป็นหูแมวด้วยจะทำ
ไม่มีใครปั่นไฟอ่ะโอ้โหตายกู
ใครบอกไม่ปั่นไฟ
ปั่นก็ให้ส่งให้หน่อย
เอ๋ คุ้นๆไม่ใช่
เสียงดังด้วยเครื่องนี้เสียงดังมาก
อึ๊บ
โอ้ยไม่ได้ใส่ปลอกแข็งเลยอ่ะยังไม่ได้ใส่ปลอกแข็งเนี่ย
อ๋อเนี่ยเครื่องนี้นี่
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแข็งไปจะละลายปาก
ควย เอาไม่ใช่
เพจติมติม
เอื้อตัวเฮียอะไรเนี่ย
ตัวเฮีย
หลอกก่อน
มันคือแม่งูเอ๋ย
แม่อีอีไง
เอ้า
จบแล้ว
อ๋อแม่มึงแดก
โอเค
มันโยงได้ไงวะ
ผักรุ่นไหน
ไม่รู้อ่ะ
แม่มึงแดกผักรุ่นไหนเนี่ยไอ้เหี้ยรุ่นออร์แกนิกเหรอไอ้สัส
รุ่นอีอีไงเขาเรียกกันอ่ะ
รุ่นพลาสติกกับแม่ฮะนะ
แม่มึงทั้งนั้นเลย
ผักพลาสติก
โอ้ยก็โดนแผลอ่ะ
ไออาร์มันแดกผักออร์แกนิกเว้ยและแม่
โอ้ยฟัง
ครับ
แต่กูแดกแต่กูแดกอีอีนะ
มันก็แดกอาหารเม็ดของหมา
อ้าวสองคนนี้เป็นผัวเมียกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมเมีย
ไม่มัน
ก็มันบอกมันแดกแม่มึงอะบอส
โดนไหม
เออปล่อยคาร์บอยตายว่ะไอ้เหี้ย
มันบอกไอ้อีไอ้ ก็เลยบอกมึงไงยังไงทอมมันก็รักมึงอยู่ดีอ่ะ
เจ็บป่วย เออกูจะอ้วก
เอาอีผี
รู้สึกอยากอาเจียนแบบแปลกๆว่ะ
มาตอนไหนวะเนี่ย
อะไร มาเมื่อกี้นี้
โอ้เหี้ยคาร์บอยแม่งพาล้าโว้ยเด็กเปรต
ยองบินมึงตายดิ ยองบินตายดิ
มันฆ่า killer ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้
แพทใหม่
นายอีฟก็ไม่ต่างเลยจากป๊อกแป๊กแล้วแม่งปัด ไฟ
แพทใหม่ไงแพทใหม่ไง
นายอีฟเท่ากับป๊อกแป๊กแล้วนะฮะจังหวะนี้ เชื่อว่าแม่งจุกเลย
ได้ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เต้
เปิดวัดที่อะไรของมึงเนี่ย
ยจุกอยู่ตรงชั้นไหนชั้น
อ่า
อ้าววางกลับมาอ๋อ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ตอบคุยอ้าวไอ้สัส
เนอะ
ไม่ไปไหนแล้ววะ
บอกว่าจุกอยู่ชั้นไหน
หาย
3 2 1 3 2 1
พี่ยองมันปั่นไฟอยู่อ่ะพี่ยองชั้นสองอ่ะ
ไอ้สัสไม่ตอบคุย
กูรู้กูเห็นทุกอย่าง
ฆ่ามันดิ
นี่กูปั่นไฟอยู่หรือไม่
ฆ่ามันดิพี่ยอง
แล้วทำไมกูโดนพบตัวตลอดเวลาวะ
ไอ้เต้
เรียบร้อย โดนสร้างมันสร้าง
เฮ้ย
เอ้ย
มนต์แล้ว
หยุด
เรียบร้อยมันโดนมนต์ดำครับไอ้สัส
ดำกระตูดแม่อะไร
จ้าผมมึงอ่ะ
อีเหี้ย
เอ้ยมาแล้วเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว
โคตรขำอ่ะ บายบายบาหัมเตอร์คงช่วยไม่ได้ต้องหาหลุมละ
เออหาหลุมเลยหาหลุมเลย
เอ้ยกูบอกให้มันอยู่ชั้นจะขึ้นชั้นบนแล้วจะขึ้นชั้นบนแล้วจนบนสุดแล้ว
เออบอกมาเลยกูอยากจู้กับแม่งเนี่ยไอ้ขี้ยองเนี่ย
อ่ามันบอกว่าไอ้เฮียยองอ่ะพี่ยอง มาพี่ยองมาเลยพี่ยอง พี่ยองมันปั่นไฟอยู่อ่ะ ปั่นไฟอยู่อ่ะ
เฮ้ยเต้ยขอบคุณนะเดี๋ยวไปเปิดทางออกก่อนนะ
ยองมีนมันอยู่ด้านบน
บ๊ายบายบ๊ายบายพวกหนู บ๊ายบายพวกคุณหนู เป็นไงนายอีกไอ้เหี้ย
โอ้เจอแล้ว
เอาดิพี่ยอง มาชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
เฮ้ยมอสไปมอสมอสมันดักมอสมันดักมันดัก
กำลัง
เออ thank you บอก
เดี๋ยวมา
เอ้าไอ้เหี้ยประตูอยู่ชั้นล่างสลัด เรียบร้อยสร้างมนต์กูแล้วมาดิ
พี่ด้านบนด้านบนสุดแล้วบนสุดแล้วยองบิน
ตามกูมาให้ทันนะอีดอก อีเด็กดอก
อยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนยองบิน
กำลังเล่นของ
เอาเลยเอาเลย
สวัสดี
มา
เออเอาเลย
เออมาไหนๆก็เข้าเฟส3แล้วขอจุ้งหน่อยแล้วกัน